จากที่พักเดินมาหาดประมาณ ห้าสิบ เมตรนะครับ ดีเลยครับเนี่ย โอ้โห ห้องพักริมหาดปราณบุรี แปดร้อย บาทนะครับ ว้าว สองเตียงสี่ท่านนะครับ
เราจะพามาเดินสตรีทฟู้ดที่ปราณบุรีนะคะทุกคน ริมทะเลค่ะทุกคนบรรยากาศดีมากและของกินเยอะมาก ตามมาเลย
เมนูสตรีทฟู้ดที่ปราณบุรี เดี๋ยวเราลองชิมรสชาติกันเนาะเขากะโหลก แต่หาดสะอาดนะครับเนี่ยครับ ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ ลงพระแดง
เป็นองค์ที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยนะคะทุกคน
บรรยากาศหาดปราณบุรีห้าโมงเย็นครับ น้ำทะเลใสสะอาดไหมเพิ่มเลยดูลูกไปแล้ว น้ำใสไหม น้ำใสไหม ว้ายไม่หอยด้วย จากที่พักเดินมาหาดประมาณ ห้าสิบ เมตรนะครับ ดีเลยครับเนี่ย โอ้โห เดินใกล้นิดเดียวครับ ปราณเครสเซนนะครับ ราคาหลักร้อยนะครับ ริมหาด ห้องเราอยู่ชั้นสามนะครับผม นี่ ถึงแล้วชั้นสาม ห้องเบอร์เก้า ว้าว เรามาดูห้องพักริมหาดปราณบุรี แปดร้อย บาทนะครับ ว้าว สองเตียงสี่ท่านนะครับ ว้าว มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะครับ ที่นี่มีราคาห้องละหกร้อยบาทด้วยนะครับสำหรับสองท่านนะครับผม ชั้นสามก็เป็นเนี่ยครับมี จุดดาดฟ้าสำหรับนั่งทานข้าว นั่งทานอะไรชิวๆชมบรรยากาศริมทะเลนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ประจวบนะคะ เราจะพามาเดินสตรีทฟู้ดที่ปราณบุรีนะคะทุกคน ริมทะเลค่ะทุกคนบรรยากาศดีมากและของกินเยอะมาก ตามมาเลย
เดี๋ยวเราค่อยกลับมา
เดี๋ยวพี่จ่ายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จ่ายไว้เดี๋ยวพี่กลับมาเดี๋ยวพี่มาเอานะ
ครับ
เอาร้อยหนึ่งค่ะ ร้านโรตี
อืม
ถ้าทางจะอร่อยคนต่อคิวเยอะมาก เดี๋ยวเรามาชิมกัน
อืม
จะให้เขาซื้อไปกันฮัลโหล
ยำไหมแม่ยำสั่งเอามาเดี๋ยวนี้
ใหม่ๆร้อนๆเลยครับ ถ่ายฟรีไม่คิดตังค์ครับ
<laughs> เดี๋ยวเดินกลับมานะคะเพิ่งเพิ่งเดินแค่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่าย
ได้ครับ ได้ได้ได้
ไม้
เดี๋ยวเราจะ
มันเหมือนมันเหมือนแจงรอนชลบุรีปะ
น่าจะใช่เนาะ
เหมือนกันไหม <laughs> สั่งอะไรก็ได้
กี่ไม้คะ เดี๋ยวเราจะสั่งไม้ ไม้เท่าไหร่นะคะ สิบบาทค่ะ ไม้ละสิบบาท เอาห้าไม้ค่ะ ห้าไม้
เป็นเนื้อปลาใช่ไหมครับ
น่ากินมากเลย อันคิด ว้าวทุกคน นี่มาดูใกล้ๆ
ยำครับผม
ว้าว สั่งไว้สั่งไว้จะมาเอา
สั่งไว้เลย
เอายำอะไร
ยำรวมมิตร
สั่งไว้แล้วจ่ายตังค์ไว้แล้ว
ข้าวโพด นี่ เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวมาแวะ เดี๋ยวมาลองชิมกุ้งเต้นของที่นี่บ้างครับ
กินอะไรมาเลย
คุณไฟชีสนี่ เดี๋ยวมาแวะนะครับขออนุญาตนะครับไม่ถามราคาได้ไหมไม่ถามราคาดิถามราคาดิ
ขายยังไงคะกุ้งเผา
จะมีโลนึงค่ะพี่ห้าร้อยห้าสิบบาท แบบนี้อย่างละครึ่งโลสองร้อยแปดสิบบาท ทะเลดองไหมคะสดๆเลยค่ะทำเองทุกของนะจ๊ะ
เดี๋ยวหอยนางรม
ยำไข่แมงดายำหอยนางรมค่ะ
ขออนุญาตถ่ายนะครับ
ยำไข่แมงดา
ดูก่อนได้นะคะ ถามได้จ้ายำเลยพร้อมยำเลยนะคะ
แซลมอนดองครับ แซลมอนดองแซลมอนสด นมเบื้องครับ
ธรรมชาตินะจ๊ะ ดูก่อนได้จ้า แกะสดแกะใหม่ทุกตัวจ้า
น้อยไหม
น้ำอ้อยป้ากินน้ำอ้อยป้าหิวน้ำ
หมดแล้วหมดแล้ว
เออ
มีน้ำส้มมามา นี่เราปิดท้ายที่ร้านน้ำอ้อยนะครับนี่สิ้นสุดละ ยาวนี่นะครับนู่นเลย แคมปิ้งเอา นี่เรามาปิกนิกที่หาดปราณบุรีน้ำเพิ่มนะครับ
ทอดมันปลา เอาถั่วมาใส่ มันรสชาติมันจะมีความ หวานนิดๆมันก็เหมือนทอดมันนั่นแหละ
แต่เขารีวิวเสร็จก่อนค่อยซัด
<laughs> ไอเชียว อืม ก็กรึบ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 อยู่นะ โหน้ำจิ้มแซ่บมาก อันนี้คือไข่ปลาหมึก
แถมไข่ปลาหมึก
นี่จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดอุ้ยใหญ่มาก
ก็ดีนะเขาไม่ขายเหล้าเบียร์
อืม
คือทำเป็นนโยบายเดียวกันหมดทุกร้าน
อืมอร่อยเลย
ใช่ไงเนื้อย่าง
อ๋อมีเนื้อโคขุนย่างด้วยเนี่ย สตรีทฟู้ดปราณบุรีครับเรามาชิมรสชาติจะเหมือนแถวชลบุรีเปล่า อืม อืมก็ใส่ปลาร้าด้วยใช่ไหม
ใช่
รสชาติเผ็ดเปรี้ยว อร่อยอยู่นะ
ยิ้มเจี๊ยยิ้มก้าวข่าว
อันตำอะไรอะปูนหอยดอง อืม
เนี่ย
หอยดองอร่อยจัง
คุ้มค่า
ซื้อตามป่าที่ชายหาด
กับการที่รอไหม
ก็โอเคอยู่นะ ชื่อร้านอะไรนะเนี่ยลืมลืมลืม
จะมีร้านยำร้านเดียวคนเยอะแหละ
อืม อันนี้ก็เปรี้ยวหวาน อย่างอะไรยำนั่นแหละเดี๋ยวเขาหยิบเอา ค่ะทุกคนหลังจากที่เราเดินหาซื้อของกินแล้วนะคะ ที่นี่หาดปราณบุรีนะคะ ทุกคนมันจะมีที่นั่งริมตลาดสตรีทฟู้ดแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็แต่ว่าที่นี่เขาจะไม่มีแอลกอฮอล์ขายนะคะ ทุกคนทุกคนก็ นักท่องเที่ยวก็จะมานั่งแบบว่าปูเสื่อเอาเก้าอี้มาเองหรือมานั่ง ทานกัน ริมทะเลแบบนี้ค่ะทุกคนอันนี้คือเป็นบรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ ที่หาดปราณบุรีค่ะ
อยากได้บรรยากาศเงียบๆหน้าห้องพักนะครับ นี่ข้ามถนนมาหน้าห้องพักก็ติดหาดเลย เราก็มาตั้ง แคมปิ้งเล็กๆนี่ตรงนี้เลยบรรยากาศ มองดูดาวสิครับดาวเต็มท้องฟ้าเลย นี้หลับฝันดีครับ สวัสดียามเช้าหาดปากน้ำปราณบุรีครับ
เช้านี้นะคะ ทุกคนเราจะพามา กินขนมถ้วยตะไลสูตรคุณยายชบานะคะ
อืมไป
มันก็เหมือนกันนะ
นะ
อันนี้เป็นมะพร้าวอ่อน
แม่ปื้มชิม
มะพร้าวเปิ้มเปิ้มมานี่ลูก
แม่ปื้มใส่หัวไม่สวยเลยนะ
ขนมถ้วยมะพร้าวอ่อนนี่
แม่เลยแม่ช้อนตักกินเลย
แม่กินเลย
เออตักแบบนี้นะเอา
อ้าวเดินเฉยๆก็ล้ม
จับหมกอยู่นะหัวจะฟาดพื้น
ดูความเป็นกะทิ กะทิ อืม อืม อืม
เป็นไงเน้นให้หนึ่งชิ้น
คือ
เลย
มันมีก็มะพร้าวอ่อนด้วยมันก็คือกุ้ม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  แต่มันไม่ได้หวานมากนะแต่มัน
โอเคไหมอร่อยไหม
อร่อยไหม
ครับ หวานไหมหวานมากไหม
ไม่หวานแต่มัน
เราเปิดขายตั้งแต่ตีสี่ค่ะ เพราะว่าเราเริ่มทำตั้งแต่ตีสามครึ่งเพราะมีการส่ง
ปิดปิดก็ตอนของหมด
ใช่ค่ะปิดปิดส่วนมากตอนนี้คือเรา เราจะปิดเอ่อแก๊สตอนบ่ายสองครึ่ง ถ้ายังมีขายอยู่เราก็ขายต่อจนหมด จนถึงสามโมงครึ่ง
ว้าวขนมถ้วยตะไล สูตรยายชบาครับ
ดูกะทิ
นี่ป้า
ร้าน กล้วยทอดจิ้มนม
ติดใกล้ๆอันนี้เนาะ
นี่ไงห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทเอาปนกันเลยเอาแต่กล้วยครับ
ปนกันไปเลยค่ะ
ครับ
กล้วยทอดจิ้มนม
มันจะมีทั้งกล้วยทั้งเผือกทั้งมัน อันนี้เขาจะไม่ได้ทำชิ้นใหญ่เนาะ อันนี้จะเป็นเผือก กินปกติก่อนนะ เดี๋ยวค่อยจิ้ม
เพลงแบบต่อเนื่องเท่านั้นที่เหมาะกับคุณ ให้ Spotify Premium ช่วยให้คุณฟังเพลงโปรดแบบไม่มีโฆษณา
อ๋อ เขาจะไม่ทำหวาน
ฟังต่อเนื่องแบบไม่มีสะดุดได้เลย
แป้งเขาจะไม่หวานเลย มันจะมีความหวานอยู่แค่นิดเดียว
ช้าไม่ได้แล้วนะ สามเดือนเพียงหนึ่งร้อยสามสิบเก้า
มีความมันๆงา
บาทใกล้หมดเขตแล้ว
มันจะหวานตรงที่เรามาจิ้มนมเนี่ย
ยกเลิกได้ทุกเมื่อ แตะแบนเนอร์เพื่อเรียนรู้เพิ่มเติม
เป็นเสียง เสียงดัง
อืม เออ ได้ความหวานจากนม
มาเช็คอินแล้วครับ หน้าบ้านคอฟฟี่นะครับผม แล้วก็กล้วยทอดจิ้มนม นะครับบรรยากาศร้าน นี่ สองที่เลย นี่บรรยากาศเขากะโหลกนะครับ ว้าว คนท่องเที่ยวก็ หลากหลาย
กินเย็นฝรั่งให้ ฝรั่งให้ยังนอนไม่กิน
แต่หาดสะอาดนะครับเนี่ยครับ เมนูง่ายๆที่เขา หัวกะโหลก
ง่ายง่าย
ขออนุญาตไม่บอกรสชาติอาหารนะครับ <laughs> ก็ตามเนาะ ตามสถานที่ตาม เขาก็นั่นแหละได้สถานที่แหละ หยุดเลยถ้าได้หยุดนะครับ ชุดห้ามเก้าบาทนะครับนี่ครับ อืม ชุดบูชาห้าสิบเก้า เก้าสิบเก้า ร้อยเก้าสิบเก้านะครับ ก็ สองร้อยเก้าสิบเก้าแล้วมีแหวนหนึ่งองค์นะครับ
เพิ่มมันร้อนลูก ทางนี้ทางนี้ลุงถ่ายรูป
หลวงปู่พญานาคเพชรคีรีนะคะ ซึ่งเขาอ่าเป็นองค์ที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยนะคะทุกคน แล้วก็คือมาประดิษฐานอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ ณ วัดถ้ำแจงค่ะทุกคน สามารถมากราบไหว้หรือว่าก็คือขอพรก่อน กลับบ้านกันได้นะคะ ขอโชคขอลาภนะคะ ทุกคนก่อนปีใหม่นะคะ ซึ่งองค์หลวงปู่เนี้ยคือถ้าถ้าสมมุติว่าคือบินโดรนขึ้นไปข้างบนเนี่ย รูปทรงของท่านเนี่ยจะเป็นเหมือนยันนพเก้าค่ะทุกคน จะสวยมากๆแล้วก็คือจะองค์ใหญ่มากๆเลยค่ะ
ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเรา ฝากกดถูกใจ กดแชร์ ช่องไปกินไปเที่ยว และกดติดตามสั่นกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ